Job Expo Thailand 2020 รวม 3 วัน กระแสตอบรับดีเกินคาด ตั้งแต่วันที่ 26-28 กันยายน ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา Hall EH 98-99 กับการจัดกิจกรรมงาน Job Expo Thailand 2020 ภายใต้แนวคิด รวมไทยสร้างชาติ ไทยมีงานทำ ล้านงานเพื่อล้านคน ซึ่งจัดขึ้นโดยกระทรวงแรงงาน ร่วมกับภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชน เพื่อส่งเสริมการจ้างงานให้แก่ประชาชน คนหางาน และผู้ที่จบการศึกษาใหม่ และเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในสถานการณ์โควิด-19 โดยภายในงานมีตำแหน่งงาน 1 ล้านอัตรา จากหน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ และเอกชน ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อให้ประชาชนได้มีงานทำที่เหมาะสมกับความรู้ ความสามารถ และความถนัด มีรายได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ในส่วนนี้ก็เป็นมาตรการที่ภาครัฐร่วมกับภาคเอกชน ซึ่งผมก็คิดว่าเป็นแนวคิดและเป็นวิธีการที่ดี ที่จะช่วยเหลือน้องๆบัณฑิตที่จบใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาวะที่โควิด ซึ่งหลายคนอาจจะมีการตกงาน แต่กันนี้เนี่ยความร่วมมือกับสถานประกอบการต่างๆ ก็จะช่วยให้บัณฑิตจบใหม่ หรือแม้แต่ผู้มีประสบการณ์เนี่ยได้มีโอกาสได้ทำงานมากขึ้น ซึ่งในเครือ CP นะผมพูดถึงเครือ CP เองนี่เรามีรับทั้งหมดประมาณ 28,000 ตำแหน่ง แต่วันนี้ในเฉพาะบูธในส่วน CPF เองเนี่ยก็มีรับประมาณอยู่ 8,000 ตำแหน่งนะครับ
เรามาออกบูธทั้งหมด 3 วันค่ะ ตำแหน่งที่ SCB นะคะ เปิดรับสมัครค่ะ จะเป็นกลุ่ม digital technology นะคะ Finance Banking นะคะ แล้วก็เป็น digital marketing ด้วยค่ะ แล้วเราก็มีอีกบูธหนึ่งนะคะ เป็น SCB Protect ค่ะเราหารับสมัครพนักงานจำนวน 5,000 คนนะคะ ถ้าใครสนใจก็สมัครทาง SCB Protect ได้เหมือนกันค่ะ
ผู้สมัครก็มีให้ความสนใจค่อนข้างเยอะ แต่ว่าตำแหน่งที่สนใจเยอะก็คือจัดซื้อภายในประเทศ อันนี้น้องๆจะเข้ามาถามกันเยอะมาก แล้วก็ยื่นใบสมัครไว้ค่อนข้างมากค่ะ
ไอโครงการนี้ก็จะเป็นการหางานนี่แหละครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ว่างงานมาสักพักแล้วครับมันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเด็กจบใหม่ด้วยครับ ก็คาดหวังว่าจะได้งานที่นี่ครับ
คาดหวังมากค่ะ อยากให้ ได้งานสักงานหนึ่งค่ะ เพราะตอนนี้ <laughs> ยังไม่มีงานเลยค่ะ
อนาคตก็อยากให้รัฐบาลจัดงานแบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆครับเพื่อเรียนรู้และศึกษาการเกี่ยวกับงานเผื่อคนที่ไม่มีงานทำจะได้มาหางานทำได้ที่นี่ครับ
คือรู้สึกว่าที่เขาจัดงานให้วันเนี้ยค่ะก็รู้สึกดีค่ะเพราะว่าเวลาสมัครงานตามจ็อบอะค่ะมันมีงานให้เลือกหลายประเภทเหมือนกันก็จริงแต่ว่า เหมือนเขากำหนดข้อ คุณสมบัติไว้อะค่ะที่นี่เขาก็กำหนดเหมือนกันแต่เหมือนว่า ไปที่จ็อบก็สามารถแบบยื่นไปได้ก่อนแล้วถ้าสมมติว่าบริษัทนั้นไม่มีตำแหน่ง ที่เราต้องการแต่เขาบอกว่าเขาสามารถหาตำแหน่งที่เราต้องการลงให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าโอเคขอบคุณค่ะ
ทั้งนี้สำนักงานประกันสังคมเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานหลักในสังกัดกระทรวงแรงงาน ที่ร่วมออกบูธประชาสัมพันธ์เครือข่ายประกันสังคมทั่วไทย ให้ความรู้งานประกันสังคม ด้านสิทธิประโยชน์กรณีว่างงาน และกรณีอื่นๆ ความรู้จากศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงาน การตรวจสุขภาพให้กับลูกจ้าง ผู้ประกันตนที่มาร่วมงาน ความปลอดภัยในการทำงานตามนโยบาย Healthy Thailand เพื่อผู้ประกันตน การบริการฉีดวัคซีนโรคไข้หวัดใหญ่พร้อมทั้งเปิดรับสมัครผู้ประกันตนมาตรา 40
ส่วนในบูธของสำนักงานประกันสังคมนะคะ วันนี้เรามารับสมัครผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะ ในส่วนของผู้ประกอบอาชีพอิสระนะคะ นอกจากนั้นในส่วนของเรายังมีในส่วนของเรื่องของการให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะคะ เกี่ยวกับการรับสิทธิประกันสังคม ทั้งมาตรา 33 มาตรา 39 นะคะ และในส่วนของการตรวจสอบสิทธิ์ในเรื่องของกรณีว่างงานนะคะ เรามีการให้คำปรึกษาผู้ประกันตน แล้วก็แนะนำผู้ประกันตนในการใช้บริการของสำนักงานประกันสังคมนะคะ ผู้ประกันตนที่ต้องการติดต่อสำนักงานประกันสังคมนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์สามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม www.sso.go.th นะคะ หรือติดต่อ 1506 ได้นะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
สำหรับการจัดงาน Job Expo Thailand 2020 รวม 3 วัน ตั้งแต่วันที่ 26 ถึง 28 กันยายน ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา มีหน่วยงานร่วมรับสมัครงาน 570 หน่วยงาน นักศึกษาจบใหม่และประชาชนร่วมงานคึกคักกว่า 1.2 แสนคน ยอดสมัครงานและรอบรรจุกว่า 2.4 แสนคน ขณะที่โครงการส่งเสริมการจ้างงานนักศึกษาจบใหม่ Co-Payment มีนายจ้างเข้าร่วมกว่า 1,000 ราย และนักศึกษาจบใหม่ 15,000 กว่าคน ถือเป็นการเยียวยาช่วยเหลือนักศึกษาจบใหม่ที่มีงานทำ รวมทั้งประชาชนสามารถฟื้นตัว สร้างรายได้ให้แก่ภาคครัวเรือน เพื่อนำพาประเทศให้กลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็ว